ฉันจำวันนั้นได้ดี วันที่รถคันนั้นจอดสนิท แล้วประตูรถก็เปิดออก สิ่งสุดท้ายที่ฉันเห็นคือความว่างเปล่า ก่อนที่ฉันจะถูกผลักออกมา เจ้าเงา สุนัขจรจัดสีดำสนิท เล่าเสียงแหบพร่าในความมืด ขณะที่มันหลบอยู่ใต้ทางด่วน ชีวิตในฐานะสุนัขจรจัด มันโหดร้ายเกินกว่าจะบรรยายได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง แสงไฟฉายก็ส่องมาที่ฉัน นักมายากลชื่อดัง ซีโน่ ผู้เปี่ยมด้วยเสน่ห์และทรมอิทธิพล คือคนที่ช่วยเจ้าเงาขึ้นมา แต่ซีโน่มีมากกว่าแค่กลลวงตา เจ้าเงาค้นพบว่าตัวเองมีความสามารถพิเศษในการหายตัวได้ มันมองเห็นภาพเงาจางๆของตัวเองเมื่อตั้งสมาธิ และแล้วมันก็สามารถลบตัวตนออกจากสายตาผู้คนได้ กลายเป็นเพียงเจ้าเงาอย่างแท้จริง ความสามารถนี้จุดประกายความหวังในตัวเจ้าเงา มันตั้งใจจะใช้พลังนี้เพื่อตามหาครอบครัวที่ทอดทิ้งมัน และคลี่คลายปมปริศนาอันโหดร้ายเบื้องหลังการถูกทิ้ง แต่เมื่อเจ้าเงาเริ่มแกะรอย มันกลับพบว่าตัวเองกำลังเข้าไปพัวพันกับองค์กรพินัยกรรม องค์กรลับที่คอยกวาดต้อนและฝึกฝนสัตว์ที่มีพลังพิเศษ เพื่อวัตถุประสงค์อันชั่วร้าย ซีโน่เองก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนี้ และเจ้าเงาก็ไม่ใช่เหยื่อเพียงตัวเดียว กงล้อแห่งโชคชะตาได้หมุนพาเจ้าเงาเข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยอันตราย การทรยศ และการต่อสู้เพื่ออิสรภาพ และมันต้องเลือกว่าจะใช้พลังแห่งเงา เพื่อการแก้แค้น หรือเพื่อเปิดโปงความจริงที่น่าสะพรึงกลัวให้โลกได้รับรู้ ฉันเคยกลัวความมืด แต่ตอนนี้ความมืดคือบ้านของฉัน และฉันจะใช้มันตามล่าพวกมัน เสียงของเจ้าเงาดังก้องในใจ ซีโน่มองมันด้วยสายตาที่ยากจะคาดเดา แกคิดว่าแกจะหนีฉันพ้นจริงๆหรอเจ้าเงา แกยังไม่รู้เลยว่าแกเป็นของใคร